สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ D5 Girl อีกแล้วนะคะก็วันนี้เราจะมา cast เกม Warp ค่ะ Warp ที่แปลว่า Warp นะแล้วกดเข้าไปก่อนนะ อะไรของมันวะ ช่างแม่งปล่อยแม่งไปก่อน ก็เรามาวันนี้เราจะมาเริ่ม new game ใหม่กันเลยเนาะก็ กดเข้าไป โอเค วันนี้ก็จะพยายามเกรียนให้ได้น้อยที่สุดนะเพราะว่าเกมไม่น่าที่จะเกรียนได้เลยออกแนวน่ารักนิดนึงเหรอมั้ง ไปหาแล้วก็ ตื่นมา กด skip ไปเลยมั้งก็ดีมั้งเนาะ ก็ไม่เจอกันตื่น ฮะ
Incredible.
ไม่ดูเหี้ยเสียเวลา มึงจะอะไรนักหนากับกูเนี่ยฮึ ไปได้แล้ว ห่วย ไป
It's awake.
เอาต่างดาวต่างดาวเอาละค่ะแล้วก็มาเริ่มเกมกันต่อได้เลย เอ๊ะนานิเดส กา
We're starting basic testing, but the subject doesn't seem to have fully recovered from our earlier experiments.
โคเร วะ
Will you stay to observe?
โอเคค่ะเราก็เดินไปเรื่อยๆดึกดื้อดึกดื้อ ดึกดื้อดึกดื้อเฮ้ยโยชาวโลก
You handle it from here. Let me know if you learn anything interesting.
นี่คือกูตัวอะไรเนี่ย เอาละค่ะแล้วก็เข้ามาในห้องหนึ่งก็เดินตาม
Standard bipedal motion.
น่ารักอ่ะ เดิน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  ยาฮู น่ารักมีเข่าด้วยจะกุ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 ย
Limited physical strength.
ไอ้ยะ เดินไปฮะ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองคนเลยวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าไปไหนมานี่ เฮีย ไปไปไป เอา แดกแม่งเลย เย้ โอ้ยไม่ โอ๊ย ไม่กูเดินกี่รอบเนี่ยไม่ใช่นักวิ่งโอลิมปิกนะเว้ย สัญญาไปแล้วว่าจะไม่เกรียนมั้งโอ๊ยไม่ดงไม่เดินแม่งแล้ว
เออก็รอให้มันเด้งกลับมาดิเออ
ว่ะแม่งกูฉลาดน้อยใช่ไหมเนี่ยเดินสวนทางแม่งเลยกระโดดกระโดด
Little guy seems harmless enough.
กระโดดก็ ไม่เป็นกูอ๋อใช่ slow motion จริงๆจับแดกแม่งเลย เฮ้ยมันคือโคลามาร์ท วับ อะไรวะ
Is that its mouth?
กำเนิดกลายเป็นโกโก้ครันไม่ใช่อะคนละเรื่อง ยังไงวะเดินไปไปไป
Begin the memory test.
เอาค่ะเราก็มาอยู่ในช่วงทดสอบกันนะคะยังไม่ได้ออกไปไหน เหมือนกับว่าตอนนี้เราเป็นเด็กเพิ่งเกิดใหม่ ต้องทดสอบ เอาละค่ะเดินตามไปเลย ตึง ตึงโอ๊ยมึงกูเป็นเด็กอนุบาลไงเนี่ย What
Demonstrates basic spatial.
เมื่อไหร่กูจะผ่านช่วงเวลาอันเจ็บปวดนี้ได้สักทีเนี่ย อย่าเดิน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 ตามไป วันนี้ต้องสุภาพนะคะ ยอก แม่งเกลียนว่ะ เมื่อกี้มันกดอะไรวะลืมดู โอ้ ไปเหอะให้กูไปเหอะเอาแล้วยี่เชี่ยโคลามาด แดกแม่ง เลยว้าว
Seems we were right about these grubs.
อาปิงฟิน <laughs> โอ้ยเกลียนแท้เหล่ากู โอ้นี่ค่ะเราต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ บททดสอบข้อ สุดท้ายของเรา
This one is tricky.
เดินไปเลยเฮ้ยเย่ จะภูเขาให้กูเยอะไปไหนเนี่ย
That is our fastest result yet.
โอ้เย่これは何ですか
Well, well, well.
จับแดกแม่งเลย โอ้ ไอ้ยะเปลี่ยนสีได้ด้วย ไอ้ยะ น่ารักซะไม่มีอ่ะตั้งชื่ออะไรดีวะยังไม่มีชื่อให้มันเลย คิดชื่อก่อนคิดชื่อก่อน ชื่อน้อง Warp ละกันกูคิดว่า Warp นะฮะ เอาใช่ Warp ไปเรื่อยๆ ไอ้ยะเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งมานี่ก่อน อันนี้มานี่มานี่มานี่ แดกแม่งเลยนี่ชื่อโคล่ามัด เป็นไงโลกเป็นสีชมพูเลยไหมมึง ไปฮะเราก็ไปต่อ
Protocol activated. Sealing area.
ไอ้ยะมันโหดร้ายมันปิดประตูหนีเขาอ่ะ วับครับวับวับ ไอ้ยานี่จะเป็นจุด checkpoint นะฮะก็ไปเข้าท่อ ไฮโซซะไม่มีอ่ะ ไปไว โอ้กว่าจะเดินถึงอีกชาติกว่า มันยังช้ายิ่งนัก น่าแดกจริงเลย หิว ไอ้ยะ warp เข้าถัง เอาละฮะแล้วก็ warp ไปต่อ อีแมวอีโดย ช่างโหดร้ายยิ่งนะ เฮียหลบหลบหลบ แน่ หมุนนะฮะเราใช้การปั่นเยดโด อะไรอะ มึงจะโหดอะไรกับกู อ๋อมีคน เอีย เราก็ใช้วิธีการวาร์ปของเราเหมือนเดิม ไป มึง เงยจับแดกหัวแม่งเลย แม่งโหดร้ายว่ะ ไม่เห็นตายเลย โหดสัตว์จริงๆนะมึงเนี่ย แดกแม่งเลย น่ะ ไอ้ยะ เราต้องใช้ในการหลบหนี เฮีย อย่าด่า ขวัญแม่งเอ้ย ไอ้ยะ ให้มันเหลือครับแล้ว ไอ้ยะเราก็หนีออกมาได้ส่วนหนึ่งแล้ววาร์ปต่อไปเรื่อยๆ สู้ต่อไปคาคาชิ อียะ ไปแล้ว
Non-essential personnel to escape shuttles.
โว้ยน่ากลัวว่ะ ฆ่ากูเถอะครับ เราต้องเปลี่ยนภาชนะใหม่ไปเลย Hell yeah เฮีย เรากลับมาทางเดิมไปไหนต่อดีวะ เฮ้ยกูเจอแล้วโกโก้คัน อร่อยเหาะไหมล่ะมึง ไปเดินต่อ เฮีย
Specimen not found in containment.
เอ๊ะนานี้ โอ้ เยโด แม่งมุดได้ด้วย ไงล่ะมึงฟินไหม รู้สึกเหมือนแมงกะพรุนเลย
อืม
ตัวอะไร
คุณวาร์ปได้อะ
เยโด
Containment area code
ไอ้ ย่าเราก็มาอยู่กับอีกที่หนึ่งแล้วนะฮะ
red.
ก็
All others code
ทำไงดีถึงจะขึ้นไปข้างบนได้
yellow.
เดี๋ยว เขาอยากกินโคอาล่ามาด้า
ปั่นเลยปั่นปั่น
ไปไม่ได้ เอ้ยได้ด้วยเย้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 มึงมีความรักใช่ไหมมึงถึงเป็นสีชมพูเอาไม่ใช่ ไปไหนต่อดีวะ เอามาไปต่อไม่ได้อ่ะ
นี่ไงปั่นถังก่อน
ไหนอ่ะ
อ่า
นี่เหรอ ปุนปุนปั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 น
แล้วเขาท่อ
ต้องกลับไปเข้าท่อก่อนมั้ง
ท่อหนูนี่
มึงเข้าไม่ได้ ทำไม
อ่ะ ไม่ได้กลับท่อเลย
บุชี จะไปไหนต่อดี ลืมไปแล้วอ่ะ อ๋อเราต้อง ตอนนี้เราเข้าประตูไม่ได้ถ้าสังเกต ไปไม่ได้ เข้ามาตรงนี้ก่อน เฮ้ยหน้านี้ ต้องปั่นมันนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปเลยเอียเปิดเลยดึงดุยดุกดุยนกกระปูดุยกลิ่นควันชุยเอียเอีย เข้าไปทำอะไรวะ เดี๋ยวก่อน เฮียแม่งอยู่ในห้องน้ำกูจะไปแดกไงวะ อ่ะ แหลกไม่ได้ บุ้ง ทำไมมัน ทำไงต่ออ่ะไอ้เหี้ยไปละเดินเดินเดินเหี้ยช่างแอร์ทำนานปะวะเหี้ยไม่มุดท่อได้ด้วย
Sorry, sir, but we can't
ไอ้ยา
anything capable of containing it.
เข้ามาในห้องแล้ว ไงต่อ ปุ๊บ โอ้โหสัตว์ไปละมึง ยี่ หน้าตามึงหน้าโหดจะไม่มีอ่ะ แว่นมึงทำอะไร ว้ามึงก็ทำอะไร ไอ้ฟ้า มันมาแล้วหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน มึงโดนกูเนี่ยหนึ่งสองสามยี่ ปัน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  อร่อยเหาะไหมล่ะคะ แน่ เข้ามาได้เข้ามาได้เข้ามาได้
Can hide inside of bodies!
ไอ้ยะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยน้อง น่ารักที่สุดเลยอ่ะเกมอะไรก็ไม่รู้ อีกทีอีกทีอีกที ฟินแท้เรา ไปต่อแว่นมึงกดทำไมไอแว่น อู้ ปัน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  ปัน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  เอาละค่ะแล้วก็ได้ปิดวงจรกล้องมันไปเรียบร้อยแล้วไปเราก็จะไปต่อกันเลย ดุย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  ดุย ดุยดุย เดินต่อไป ทำไรอ่ะกด Y ทำไมอ๋อดูแผนที่ขอบใจที่บอกน่าจะจบได้แล้วแหละโอเคแล้วก็ผ่านมาได้ตอนนึงแล้วเนาะเอาไปนว่าเจอกัน part 2แล้วกันเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเกม Warp ไปก่อนละกันบ๊ายบายอุลาอุลาอุลา